โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MiTan Channel นะคะผม ก็คือหลายคลิปแล้วเนาะที่มิเลพูดว่ามิเลอยากย้อมผมสีชมพูมากๆเลย ซึ่งมิเลเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้สีชมพูแต่อย่างใด มันกลับออกมาเป็นสีพีชๆเนาะ ครั้งนี้ก็คือมิเลก็เลยอยากจะมาแก้ตัวโดยการกัดสีผมใหม่แล้วก็ย้อมเป็นสีชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นมิเลก็จะทำแยกเป็นสองคลิปเนาะ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปกัดผม แล้วก็อีกคลิปนึงเป็นคลิปย้อมสีชมพู ก็คือเห็นไหมทุกคนมันจะแบบมีความขึ้นเป็นโคนดำเยอะมาก มองตรงนี้อาจจะแบบยังเห็นไม่ชัดนะ แต่ว่าถ้าเนี่ย ถ้ามิเลรวบผมอะเห็นไหม มันก็คือจะเห็นว่ามันขึ้นสีดำเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นมิเลก็เลยจะทำการกัดสีผมก่อนนะคะในวันนี้ เพราะว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงไอศครีมนะคะ ทุกคนเห็นไหมเจนนี่น่ารักมาก คือตอนแรกอะเรากะว่าเราอะจะย้อมแบบลิซ่า คือตรงนี้เป็นโคนดำใช่ไหม แล้วก็ลงมาสีชมพู แต่อยู่ๆพอเราเห็นเจนนี่ในท้าย เอ็ม วี ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ฉันจะต้องเป็นเจนนี่ โอเคค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ ในวันนี้เราก็จะมีเป็นตัวเดิมเลยก็คือผงฟอกมิเลจะใช้เป็นของ Mercy นะคะ ก็คืออย่างที่มิเลเคยบอกว่าใช้แล้วก็คือกัดแล้วผมไม่เสียเลย แล้วก็เห็นไหมยังนุ่มยังสวย แล้วก็ไม่รู้สึกถึงความแห้งเสียหรือว่าหยาบกระด้างเลย ซึ่งราคามันอาจจะสูงกว่าท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าถ้าเรื่องคุณภาพนี่มิเลการันตีได้เลย อยู่ที่เซตละ เก้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ บอกเหมือนเดิม แล้วก็ เนื่องจากว่าเราทำผมหลายรอบถึงเวลาแล้วที่เราจะมีผ้าคลุมนะคะ อันนี้มิเลสั่งมาจาก Lazada เนาะ เดี๋ยวมิเลจะแคปลิงก์ร้านไว้ให้ตรงนี้เนาะ เผื่อใครจะไปตาม เพราะว่าหลายๆคลิปเนาะมิเลก็ใช้เป็นแบบอะไรอะ ถุงพลาสติก ใช่แล้วคือแบบมันตลกมากอะแม่มิเลว่าหลายครั้งแล้ว ขนาดนี้ก็ว่าแบบไปซื้อผ้าคลุมเถอะลูก อายเขาอะไรอย่างนี้ ต่อมานะคะมิเลก็จะมีกิ๊บแบ่งผมนะ คลิปก่อนๆมิเลจะใช้ยางในการแบ่งผม แต่ครั้งนี้คือแบบอยากลองใช้กิ๊บบ้าง กิ๊บปากเป็ดตัวนี้นะ ทั้งซองเห็นไหมมีเยอะแยะไปหมด ราคาแค่ สามสิบ บาทเอง ซื้อตามร้านแบบกิฟชง gift shop ทั่วไปมินิมาร์ทอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นเนี่ยนะคะ ชุดย้อม ก็คือจะประกอบด้วยกระบะแล้วก็แปรงที่มิเลซื้อใหม่เพราะว่าอันเก่ามิเลหาไม่เจอนะคะ จริงๆ แล้วก็ อันนี้เป็นหมวกคลุมอาบน้ำที่มิเลจิกมาจากโรงแรมนะคะ ไปเข้าพักแล้วก็เอามา เพราะว่าเราไม่มีอะไรอะแผ่นแรปแผ่นซีลของเขาก็คือเวลาที่เราย้อมเสร็จอะเราก็จะใช้ตัวผ้าคลุมอาบอีหมวกคลุมอาบน้ำคลุมไว้แทน สำหรับใครที่ไม่มีนะจะใช้เป็นแบบเอ่อหมวกคลุมอาบน้ำทั่วไปในห้องน้ำก็ได้แต่ของมิเลขอใช้เป็นนี้ละกัน แล้วก็หวีในการแบ่งผมนะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ก็คือมิเลได้ไปใส่ชุดนักบินอวกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อมีใช่แต่อย่างใด มันก็น่ารักดีนะทุกคนดูดิ แล้วมันก็คลุมไปถึงข้างหลังด้วย รวมๆก็คือประทับใจ ในเรื่องคุณสมบัติแล้วก็ราคา โอเค ต่อไปนะ เราก็จะมาผสมเจ้าสองตัวนี้กันเลยเนาะ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นผงฟอก ส่วนไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ ไฮโดรเจนปะ ใช่แหละ <laughs> วิธีการนะ เขาจะบอกว่าใช้ผงฟอก สามสิบ กรัมต่อไฮโดรเจน หนึ่งร้อย กรัม ซึ่งเราก็จะทำการกะด้วยสายตานะคะ จริงๆมันก็มีขีดตวงแหละ ตรงนี้ตวงได้ สามสิบ กรัมก็คือประมาณ หนึ่ง ช้อนอะ เนี่ย หนึ่ง ช้อนเนี่ย สามสิบ กรัม เพราะฉะนั้น ร้อย ร้อย มิลลิลิตร ก็คือแบบเนี่ย ทุกคนมันจะเขียนอยู่นะว่านี่ ร้อย สองร้อย ห้าร้อย ก็คือว่าเทตามนี้แล้วก็ตักเฉลี่ยให้พอๆกันนะจ๊ะ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ แต่ว่าถ้าเป๊ะมันก็จะดีไง โอเค งั้นเดี๋ยวมิเลจะทำการผสมสูตรเลยเนาะ ก็กะปริมาณเอานะว่าใครแบบเอามากเอาน้อย เพราะว่าผมแต่ละคนแบบมีความไม่เท่ากันของมิเล มิเลจะใส่ไปประมาณ เก้าสิบ กรัมนะคะ ต่อไปก็ไฮโดร ไฮโดรมิเลก็จะใส่ไปประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ นี่ค่ะ ถึงขีดยัง พรวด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 มองไม่เห็นขีด อ๋อ อุ้ย สามร้อยก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ฟอกนาน ลืมไปแล้ว ว่ามันต้องตรงเท่าไหนยังไงบ้าง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวมิเลก็จะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสม เรามิเลก็จะใช้เป็นกิฟต์นะคะ ในการแบ่งผมนะรอบนี้ แล้วก็ถ้าใครไปดูคลิปก่อนหน้านี้มา สำหรับมือใหม่นะ มิเลแนะนำให้ใช้เป็นน้ำนะ ชโลมผมให้หมาดๆก่อนแล้วค่อยเกลี่ย มันจะเกลี่ยง่าย แต่สำหรับคลิปนี้มิเลอยากลองทำดูแบบ เออ โดยไม่ใช้น้ำดูว่าถ้าไม่ใช้น้ำแล้วอ่ะ การ เขาเรียกว่าอะไร การกัดหรือว่าการ ฟอกของสีผมอ่ะ มันจะดีกว่าไหม หรือว่ามันพอๆกัน เพราะฉะนั้นมิเลก็จะไม่ชโลมผมด้วยน้ำแล้วกันเนาะคลิปนี้ โอเค อันนี้ก็คือมิเลจะทำการแบ่งผมเลยเนาะ แบ่งไงดี แบ่งไงดี โอเคค่ะ มิเลจะทำการแบ่งผมข้างนี้ยังไม่แบ่งเนาะ ก็คือมิเลกะว่ามิเลจะพาดผมไปฝั่งนี้ไง เพราะว่ามันจะได้ฟอกโคนเน้นๆด้วย ก็คือจะ อะไรอะ แบ่งผมทีละข้าง ก็คือหลังจากที่ทำการชโลมข้างนี้เสร็จก็คือเดี๋ยวมาแบ่งผมข้างนี้ แล้วก็ชโลมข้างนี้ต่อเนาะ ทุกคนขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือกันด้วยนะ เพราะว่าจะได้กันเลอะเนาะ สีมันจะได้ไม่โดนมือเรา ผงฟอกอะไร ถ้าเกิดผงฟอกโดนผิวจะเกิดอะไรขึ้น มิเลเคยลองมาแล้ว ถามว่ามันเกิดอะไรไหม ก็ ก็ไม่เกิดอะไรมากนะ ก็แค่ว่าผิวตรงนั้นของเราอ่ะ มันจะขาวเป็นด่างๆดวงๆ แต่ถามว่ามันหายไหม มันหายนะ เราจะแบบเอออาบน้ำหลายรอบ แต่แค่แบบผิวเราอ่ะมันจะขาวขึ้นแบบเป็นจุดๆๆๆตามที่แบบเราโดนน้ำยากระเด็นใส่อะไรประมาณนี้ นี่นะ ชโลมไปเลย มิเลจะเน้นตรงโคนก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยความว่าโคนของมิเลอ่ะ มันเป็นสีดำเข้มก็คือว่ามันอ่ะจะเข้มกว่า อ่า บริเวณปลาย คืออย่างบางคนอ่ะเขาก็ในหลายๆคลิปก็คือเขาอ่ะจะฟอกบริเวณปลายก่อน เพราะว่าโคนอ่ะมันเป็นจุดที่สีมันหลุดง่ายที่สุด เพราะว่ามันเป็นโคนอ่อนคือผมมันขึ้นใหม่ แต่กรณีนี้คือมันเป็นสีดำไง ก็คือเราสามารถฟอกโคนก่อนได้เลยนะคะ แล้วที่ถามว่าทำไมมิเลแบบ เอ้ย ทำไมไม่ใช้เป็นแบ่งช่อด้วยการแบบ กัดตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยกัดตรงนี้ทีหลังก็คือ ด้วยความว่าโคนอ่ะมันกัดง่ายมันอ่อนเนาะ มิเลก็เลยจะกัดโคนไปพร้อมกับปลายเลย มิเลก็คิดว่าสีมันก็น่าจะออกมาแบบ สม่ำเสมอไล่เลี่ยกันนะ ไม่น่าจะด่างดวงถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเนาะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คือมิเลทำการชโลมด้วยหัวเนาะ แล้วมิเลก็ใช้หมวกคลุมอาบน้ำนะคะ คลุมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเรานะคะก็จะทิ้งเขาไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะ แต่ถ้าใครอยากเอาไว้ชัวร์เลยก็ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ แล้วเดี๋ยวมิเลก็จะไปสระผมแล้วก็มาอัปเดตสีหลังจากกัดผมให้ดูกันแล้วนะคะ ไปรอดูกันเลย
What tomorrow?
Morning ค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้าง อันนี้ก็คือ finish look เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนมิเลทิ้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เช้ามาก็ได้สีผมอะไรประมาณนี้เลย ก็คือมันจะมีความอ่อนลงเนาะ แล้วก็ ด้วยความว่ามิเลอะ ไม่ได้แบบ กัดแต่ข้างบนโดยเฉพาะ แล้วก็แบบมีการห่ออะไรเนาะ เพราะฉะนั้นสีผมก็จะมีความไม่เท่ากัน ก็คือเห็นไหมเพื่อนๆ ข้างบนนะคะ มันจะแบบมีความสีเข้มแล้วก็ไล่มาอ่อนเห็นไหม เข้มแล้วก็ไล่มาอ่อน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้สีมันเท่ากันเนี่ย ก็ต้องกัดรอบที่สองนะ ก็คือแบบไม่ต้องกัดตรงปลายแล้วก็คือกัดโคนอย่างเดียวอีกรอบนึง แต่ส่วนตัวของมิเลมิเลก็ค่อนข้างประทับใจแล้วนะ ก็คงจะไม่ทำอะไรเพิ่มอีกนอกจากจะย้อมเป็นสีชมพูต่ออะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะทุกคน ผมไม่เสียอีกแล้วนะคะ คือแบบผงกัดยี่ห้อ Mercy คือแบบมิเลประทับใจมาก เพราะแบบจริงๆอ่ะมิเลแอบหวั่นนะ เพราะว่ามิเลกัดผมอ่ะถ้านับเป็นกัดปลายนะ กัดปลายรอบที่สี่แล้วนะ ก็แบบเอ๊ะผมจะขาดไหมอะไรอย่างนี้ พอแบบตอนที่เปิดหมวกคลุมอาบน้ำออก แล้วก็กำลังจะล้างหัวนะ คือแบบมันมีความร้อนอะ คือแบบ ผมเราร้อนอะ พอจับแล้วรู้สึกแบบเหมือนเหมือนผมอยู่ในเตาอบอะไรแบบนี้ แต่เชื่อไหมทุกคน พอบีบไปแล้วอะ แทนที่มันจะขาดไม่ใช่นะคะ มันนุ่มแบบนุ่มมาก เป็น ผงฟอกอะไรไม่รู้อะ ที่แบบยิ่งกัดผมยิ่งนุ่มเนี่ยดูดิทุกคน อะ อะใครว่าเสีย เสียไหมอะดูดิ เอาอะไรไปเสีย คือแบบผมสวยมาก และที่สำคัญนะคะ มีความนุ่มขึ้นอีก คือแบบอย่างที่มิเลบอกมันเป็นผงฟอกที่แปลกมาก มันยิ่งกัดผมยิ่งนุ่ม เขามีแต่แบบเออยิ่งกัดยิ่งแห้ง ไม่ใช่ค่ะ นี่ยิ่งกัดยิ่งนุ่ม และที่สำคัญนะ ตอนที่มิเลล้างผมอะ มันสนุกตรงที่ว่าผมอะมันไม่ขาดไง แต่ว่ามันมีความยืดหยุ่น คือแบบมันดึงเล่นได้อะ คือแบบมันจะแบบเหมือน เหมือนอะไรดีอะ เหมือนวัดมิโลอะ ดึงยืดยืด ดึงยืดยืด แต่ตอนนี้คือแบบพอผมมันแบบเออ มัน แห้งแล้วมันก็ไม่ยืดแล้วนะ แต่ว่าดึงแล้วเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมิเลกระชากให้ดูเลยแบบผมยังมีความแข็งแรงอยู่เลยนะคะ ก็คือถ้าใครจะไปตามไปซื้อตามก็คือแนะนำที่ ไอ จี นี้เลย มิเลซื้อที่ ไอ จี นี้นะคะ สามารถแบ่งใช้ได้หลายรอบมากเชื่อไหม ขนาดผมมิเลยาวขนาดเนี้ย มันก็ยังไม่หมด มิเลว่ามันสามารถกัดอีกประมาณหนึ่งรอบ คือแบบมันเยอะมาก คือมิเลว่ามันคุ้มค่าตรงที่ว่า เวลาเราไปกัดผมตามร้านมันก็แบบ แปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่ง พันสองร้อย แล้วแต่เขาจะคิดเนาะ แต่นี้ก็คือแบบทั้งเซ็ตเก้าร้อย แล้วคือเราจะกัดกี่รอบก็ได้ตามใจเราอะไรแบบนี้ แล้วก็ที่มิเลบอกว่ามิเลอยากลองเปรียบเทียบดูว่าระหว่างชโลมผมด้วยน้ำแล้วก็แบบฟอกไปตรงๆระหว่างที่ผมมันแห้งมันต่างกันอย่างไร ก็คือ มันถามว่าต่างกันไหมมันก็ต่างกันนะแต่แค่แบบชโลมอ่ะมันจะเกลี่ยง่ายแล้วมันก็เข้าสู่แบบทุกซอกทุกอนูของผมมากกว่ากับการที่แบบผมแห้งแล้วก็ปาดไปตรงๆเลยนะส่วนการกัดเนี่ยมิเลก็ว่ามันก็กัดพอๆกันก็เท่ากันไม่ได้มีผลแต่อย่างใดแต่แค่แบบเออเกลี่ยน้ำมันจะแบบเกลี่ยง่ายกว่าก็คือแบบมันชุ่มน้ำนะมันเกลี่ยง่ายกว่าเพราะว่าเนี่ยให้ดูเลยคือมิเลอ่ะกัดไม่ทั่วนะคะเนื่องจากว่า บางจุดมิเลมองไม่เห็นไงแต่ว่าตอนที่มันชโลมน้ำใช่ไหมพอพอเราถูวนไปเนี่ยเหมือนน้ำมันก็พาผงฟอกอะไปให้แบบสู่แบบจุดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบพอทำเองแล้วพอเกลี่ยไม่ทั่วมันก็จะแบบจะเห็นเลยว่าเออตรงเนี้ยไม่ได้ทานะเพราะฉะนั้นถ้ามิเลแนะนำนะก็คือแบบชโลมก่อนแล้วค่อยกัดจะดีกว่านะจ๊ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะเดี๋ยวมิเลไปแล้วนะอย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะว่ามิเลย้อมออกมาแล้วจะสวยเหมือนเจนนี่หรือเปล่า โอเคค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย